สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่แอดก็นำเลข เขาซื้อตัวละแสนนะคะเลขลับนะคะเขาซื้อตัวละแสนนะคะเขาบอกว่า ถ้าคนไหนนะคะอยากได้รถยนต์นะคะสั่งจองได้เลยนะคะเขามั่นใจมากนะคะ สำหรับครอบครัวของเขานะคะเขาเล่นตัวละแสนนะคะย้ำนะคะเขาเล่นตัวละแสนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าชอบก็จัดไปทางช่องนะคะก็เอามานำเสนอ ไว้เพียงแนวทางให้เท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนการพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ ย้ำนะคะตัวเลขที่เขาให้มานะคะเป็นเลขลับแล้วก็เขาบอกว่าเข้า เขาได้เงินนะคะ จากเลขนี้ เกือบทุกงวดนะคะเขาซื้อตัวละแสนนะคะพี่แอดก็ เหมือนที่เคยบอกเนาะพี่แอดก็ถ้าเลขไม่เข้านะคะพี่แอดก็จะเงียบไปนะคะจะไม่เอามาคะมาลงอีกนะคะแต่ถ้าเลขเข้าพี่แอดก็จะเอามาลงนะคะอันนี้เพื่อนๆคงจะรู้แล้วเนาะเพราะว่าพี่แอดก็เคยเอามาลงนะคะเวลาเลขเข้านะคะ สำหรับตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะทั้งหมดนะคะมี อยู่หกชุดนะคะแต่ให้เราเล่นบนล่างนะคะสำหรับตัวเขานะคะเขาก็เล่นบนล่างนะคะแต่ตัวไหนที่เขาชอบมากนะคะเขาก็จะจัดบนล่างนะคะเพิ่มจาก หนึ่งแสนเป็น สองแสนนะคะ เรามาดูตัวเลขกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ มีสอง ห้า สอง แปด สอง เก้า เจ็ด ห้านะคะ เน้นนะคะเน้นสองชุดนะคะห้า เก้า เจ็ด เก้านะคะเขาบอกว่าอ่าห้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้าอาจจะไม่อั้นนะคะเขาบอกว่าห้า เก้าอาจจะไม่อั้นแต่เลขเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดอาจจะอั้นนะคะ เขาบอกว่าอั้นเขาก็ซื้อนะคะสำหรับตัวเขานะคะเขาบอกอั้นเขาก็ซื้อนะคะ อ่าอันนี้เขาเล่นบนล่างเลยนะคะสองตัวนี้เขาจัดหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ สองแสนนะคะ นอกนั้นตัวละแสนนะคะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะลองพิจารณาดูนะคะ อ่าเพื่อนๆอาจจะเคยรู้จักแล้วเนาะเพราะว่าที่พี่แอดเอาลงเนาะเขาก็บอกซื้อ สองแสนมันก็แตกตรงๆเนาะอันนี้เพื่อนๆก็ ย้อนไปหาดูคลิปได้เนาะเพราะว่าพี่แอดก็เคยเอาตัวเลขของเขานะคะมาลงให้หลายครั้งแล้วก็แตกนะคะแตกบนแตกล่างบางครั้งก็ให้มาสามตัวก็แตกเนาะอันนี้เพื่อนๆก็ย้อนไปดูได้นะคะ อ่าส่วนตัวของเขาก็มีต้นทุนอยู่แล้วเนาะก็ถูกเก้าล้าน สิบล้านเจ็ดล้านก็มีอันนี้นะคะ แคปเอาไว้ดูนะคะว่างวดนี้นะคะเป็นงวดอ่าปีปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะว่า เลขลับตัวละแสนนะคะ จะเข้าจะแตกไหมนะคะพี่แอดก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อตามนะคะ ก็ขอให้ ปังๆนะคะได้โชคกับเขานะคะ ถามว่าตัวเลขเยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะ เราเลือกเอาตัวเลขที่เราชอบก็ได้นะคะ หรือเอาตัวที่เขาเน้นให้นะคะ เน้นอยู่สองหางนะคะ คือห้าเก้า เจ็ดเก้านะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่เล่นห้าเก้า เจ็ดเก้านะคะ หรือสองเก้าอันนี้พี่แอดพูดเองนะคะ ให้ระวัง เลขหกด้วยนะคะ ให้ระวังเลขหกนะคะ ระวังว่าเลขเก้านะคะ จะตีลังกาเป็นเลขหกนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรระวังด้วยนะคะ ระวังเลขเก้าจะตีลังกาเป็นเลขหกนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะก็มีสิมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะ เป็นของธรรมดาเนาะ การลงทุนนะคะก็มีการเสี่ยงสูงนะคะ เปอร์เซ็นต์ถูกน้อยนะคะพี่แอดก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งสติก็ให้โชคดีนะจ๊ะ